สวัสดีครับ วันนี้ APP SKYACTIV นะครับ พามารีวิวรถ Mazda 2 Essential รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดแล้ว เครื่องยนต์เบนซิน 1.3 นะครับ เป็นรุ่น Signature นะครับ แอปทำรีวิวก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Prime รุ่น Ultra มาแล้วนะครับ วันนี้นะครับอยากจะมาทำรีวิวรถรุ่นท็อปสุดเลยก็คือนี่เลยเจ้า Mazda 2 Essential รุ่นท็อปสุด Signature เครื่องยนต์เบนซิน 1.3 นะครับ ราคาเต็มเขาอยู่ที่ 659,000 บาทนะครับ ราคาลงมาเลยนะครับ ออปชั่นก็ถือว่าคุ้มค่าด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรีวิวกันนะครับว่ารถ Signature ตัวนี้นะครับมีอะไรน่าสนใจกันครับ รถที่เห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับก็เป็นเจ้า Mazda 2 Signature 4 ประตูซีดานนะครับ สีขาวมุกนะครับ เพิ่มเงินอยู่ที่ 7,000 บาทเท่านั้นนะครับ ภาพรวมลูกค้าอะไรได้แตกต่างกับรุ่นย่อยอื่นเลยนะครับ ที่สังเกตได้เลยนี่หูกระจกสีดำนะครับ รถคันนี้สีขาวมีกระหูกระจกสีดำตัดเลยบอกว่าเป็นอะไรที่ลงตัวกันมากๆนะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้านะครับที่เป็นขีดสีแดง แล้วก็เป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งสีดำเงานะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยโลโก้อะคริลิกแบบนี้ก็ต้องมีระบบ MRCC นะครับเป็นระบบช่วยขับรถตามข้างหน้าได้รักษาระยะห่างได้นะครับ บอกเลยว่ายังไม่ไปไหนยังมีอยู่นะออปชันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันด้วยนะครับว่าออปชันอื่นเขามีอะไรกันบ้างนะครับ ตัวออปชันช่วยเบรกหน้ามีมาให้เหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันครับ ไฟหน้านะลูกค้าก็ยังเป็นระบบ HBC นะ เป็นไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติด้วย แล้วก็สูงต่ำได้อัตโนมัตินะครับล้อมาเป็นแบบขอบ 15 นิ้วนะครับ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลย สีแบบออกเทาๆด้วยนะครับ ตัดกับสีรถจะเป็นสีขาวกระจกสีดำเนี่ยบอกเลยหล่อมากๆนะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยเพิ่มเติมของเจ้า Mazda 2 รุ่น Signature นะครับ บอกเลยว่าจัดเต็มมากไม่ว่าจะเป็นระบบ Blind Spot มีมาให้ ระบบ RCTA นะครับ Rear Cross Traffic Alert ก็มีมาให้นะครับ แถมมีนี่ด้วยครับ ระบบแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะครับ ก็มีมาให้นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์นะครับจะเป็นเซ็นเซอร์หลังนะ มี 4 จุดให้นะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าจัดเต็มมาก เดี๋ยวพาเขาไปดูในรถนะครับ ว่ามีออปชันอะไรน่าสนใจกันครับ มานะครับ การตกแต่งภายในของเจ้า Mazda 2 รุ่น Signature นะครับ ก็จะเป็นผ้าสไตล์หนังกลับนะ ให้ความสปอร์ตเดินตะเข็บด้วยสีแดงแบบนี้เลยนะครับ กรอบแอร์นะครับ ตัวรถนะครับก็จะเป็นกรอบสีแดงแบบนี้นะครับ ไม่ซ้ำใครเลยเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะครับแอปขออนุญาตพาไปดูเลยแบบเร็วๆ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะ สลับกับหนังที่เป็นหนังกลับนะ เดินด้ายสีแดงนะ ให้ trim นะครับความสปอร์ตนะเยอะมากๆนะครับ นี่ให้ดูเห็นไหมจะเป็นตัวบุสีแดงๆอย่างที่มี texture ที่ดีมากๆเลยนะครับ ในส่วนของแผงประตูนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปถ้าเป็นรุ่น Signature ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมเป็นหนังกลับสวยงามนะครับ เดินตะเข็บที่เป็นสีแดงแบบนี้นะครับ กระจกก็จะเป็นออโต้นะครับ ฝั่งคนขับเนอะสามารถพับกระจกได้แค่หมุนปุ่มเท่านั้นเองนะครับ มาดูพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นหุ้มหนังอย่างนี้เลยนุ่มมากนะครับจับกระชับมากสำหรับรุ่นท็อปสุดของเรานะครับขวามือพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นระบบ MRCC เนาะสามารถขับรถคันข้างหน้าตามคันข้างหน้าได้แล้วก็รักษาระยะห่างได้นะครับกดฟังก์ชันตรงขวามือเลยซ้ายมือเป็นฟังก์ชันการทำงานสั่งการ Entertainment นะครับก็อยู่ทางฝั่งซ้ายวางสายโทรศัพท์รับสายได้ทั้งหมดเลยที่ขาดไม่ได้เลยมี Paddle Shift ให้นะอยู่หลังพวงมาลัยนะครับแล้วก็ รุ่นท็อปสุด Signature นะครับยังไม่ตัดตัวนี้ออกไปนะหน้าจอนี่เลยนะครับ windshield ข้างหน้านี้นะครับเป็นหน้าจอบ่งบอกสถานะการขับขี่ต่างๆนะครับมีมาให้เหมือนเดิมเลยนะครับ มาเริ่มจากด้านบนเลยนะครับหน้าจอสัมผัสได้นะครับเป็นแบบ7นิ้วนะครับลูกค้าสามารถกดสัมผัสได้แบบนี้เลยอาจจะมองไม่ชัดนะเนื่องจากติดพลาสติกอยู่เนาะตอนนี้แล้วก็แอร์นะครับกล้องไล่มาเลยเนาะจะเป็นแอร์แบบออโต้นะครับปรับแบบตรงนี้เนาะดูตรงกลางนะครับช่องเสียบ USB-A นะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับเกียร์ก็คล้ายๆรุ่นก่อนหน้านี้เลยเนาะตัวคันเกียร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีโหมดปรับสปอร์ตแล้วก็ขับแบบโหมด normal ได้นะครับ Commander Center นะครับก็อยู่ตรงที่เดิมแบบนี้เลยนะครับ shortcut ต่างๆก็เล่นได้อย่างง่ายดายเลยครับ และพามาดูในส่วนของหน้าจอนะครับเรามาดูมุมมองเกียร์ถอยหลังกันก่อนนะครับเวลาเราเสร็จเกียร์ถอยหลังเห็นไหมอันนี้คือมุมมองของกล้องนะครับด้านหลังเนาะมีเส้นแบ่งให้ด้วยนะครับอย่างนี้เวลาเราขับรถจอดรถนะครับ เวลาถอยหลังนะครับก็จะมองได้ง่ายเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูระบบความปลอดภัยนะครับที่เขามีให้ในส่วนของ Mazda 2 รุ่น Signature ปี 2025 นะครับ กดเข้าไปใน Setting ตัวนี้นะลูกค้าดูนี่ครับระบบ Safety ที่ Mazda 2 Signature มีมาให้มีมาเยอะมากๆนะครับระบบ SBS นะครับระบบ Support ช่วยเรื่องเบรกนะครับแจ้งเตือนเนาะรถเบรกให้อัตโนมัตินะครับเวลามีอะไรตัดหน้าก็มีมาให้นะครับระบบ Blind Spot นะครับก็ไม่หายไปนะรุ่นนี้ยังมีมาให้นะครับ Lane Departure Warning System นะครับแจ้งเตือนออกนอกเลนอันนี้มีมาให้บอกเลยเห็นไหมครับว่ารุ่น Mazda 2 Signature นะครับความปลอดภัยนะครับจัดให้เต็มจริงๆเลยนะครับ หวังว่าทุกท่านจะชอบนะครับกับคลิปรีวิวนี้นะครับแอปทำ Mazda 2 รุ่น Essential ครบแล้วนะครับซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายที่จะรีวิวใน gen ของ Mazda 2 Essential ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดคือรุ่น Signature นะครับเครื่องยนต์เบนซินเนาะยังไงใครอยากได้เนาะแล้วก็อยากทดลองขับนะครับทักช่อง APP SKYACTIV มาได้เลยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ